สวัสดีทุกคน วันนี้เรากำลังจะพาทุกคนเดินทางไปออกกำลังกาย ซึ่งบางครั้งก็จะชวนทุกคนไปด้วย บางครั้งก็ไม่ได้ชวนเนาะ ขณะนี้เวลาก็ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที สถานที่ที่เราจะพาทุกคนไปออกกำลังกายก็ห่างจากจุดนี้ไปสักประมาณสิบโลเศษๆระหว่างทาง ระหว่างทางก็จะผ่านธรรมชาติที่สวยงาม ซ้ายขวาก็จะมีต้นหมากรากไม้ ทั้งต้นไม้ยืนต้นแล้วก็ต้นไม้ไม่ยืนต้นเนี่ยนะทุกคน ต้นไม้ยืนต้นก็จะมีอายุไม่น้อยกว่าสามปี จะมีคุณสมบัติในการรักษาคุณภาพอากาศ ช่วยลดปัญหาสภาพเรือนกระจก ช่วยกรองฝุ่นไม่ว่าจะเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า หรือเท่าไหร่ก็ตาม รักษาความชุ่มชื้นหน้าดิน รักษาอุณหภูมิหน้าดิน คลายไอน้ำสร้างความชื้นบนอากาศเป็นเมฆแล้วก็ตกมาเป็นฝน รากฝอย รากแขนง รากคนอ่อน รากแก้วก็ช่วยดูดซับหยาดน้ำไว้ แล้วทยอยปล่อยไหลออกมาเป็นแม่น้ำห้วยหนองคลองบึงลำคลอง เป็นปัจจัยสำคัญในการสร้างและรักษาน้ำจืดบนโลกนี้ที่มีเพียง สามเปอร์เซ็นต์ ประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งหน้าที่อย่างนี้ก็ใช่ว่ามีเฉพาะไม้ยืนต้น เป็นหน้าที่ของไม้ใบหญ้านานาชนิดแต่ทุกคน แต่ไม้ยืนต้นหากทุกคนตัดขวางออกมาแบบเขียงแล้ว จะเห็นหน้าเขียงที่เราตัดออกมาแล้วเนี่ย มันมีวงปี มีแกน มีวงปี ปีหนึ่ง ปีสอง ปีสาม แล้วก็จำนวนวงปีจะมากตามอายุของต้นไม้นะทุกคน แต่ละวงปีก็จะมีลักษณะเฉพาะแตกต่างกันไป เช่น ปีไหนหน้าแล้งวงปีก็จะมีลักษณะแบบหนึ่ง ปีไหนฝนไม่แล้งน้ำชุ่มฉ่ำวงปีในปีนั้นก็จะมีลักษณะอีกอย่างหนึ่ง เพราะฉะนั้นวงปีก็จะมีลักษณะเฉพาะตามแต่ปัจจัยแวดล้อมในยุคเจนของตัวเอง แต่ไม่ว่าจะเป็นวงปีเก่าหรือวงปีใหม่ก็ตาม แม้จะต่างวงปีกัน ทุกวงปีก็จะต้องเกาะเกี่ยวเป็นเนื้อเดียวกันเสมอ จึงทำให้ไม้ยืนต้นมีความแข็งแรงแข็งแกร่ง ยืนต้นอยู่ได้ยาวนานไม่ว่าจะเผชิญกับปัจจัยแวดล้อมยังไง ไม้ยืนต้นก็จะ เหนียวแน่นแต่ละวงปีเกาะกันเกี่ยวเหนียวแน่น พากันรอดผองภัยได้ ดังนั้นไม้ยืนต้นไม่วงไม่ว่าวงปีเก่าหรือวงปีใหม่จึงมีความสำคัญไม่น้อยกว่ากัน เมื่อไหร่ก็ตามมีการบ่อนเซาะให้แต่ละวงปีนั้นแตกแยกออกจากกันไม้ยืนต้นก็พ้นสภาพของการยืนต้นก็ต้องล้มหายตายจากไป ปัจจุบันและก็ที่ผ่านมา เราเห็นมีข้อถกเถียงมีความคิดที่แตกต่างกันระหว่างเจน ตลอดมา คนยุคเจนโน้นเป็นยุคเก่าแก่ โบราณ คนยุคเจนนี้เป็นยุค สมัยใหม่ ก้าวหน้าก้าวก้าวกี่ก้าวก็ตามแต่เถอะ คนยุคก่อนหรือเจนสมัยก่อนบางกลุ่มบางคน ก็บ่อนเซาะ ทำให้แตกแยกกับ วงปีใหม่หรือเจนใหม่ ในขณะเดียวกัน คนเจนใหม่หรือวงปีใหม่ ก็ทำหน้าที่บ่อนเซาะ สำหรับบางกลุ่มบางพวกนะที่เห็นอยู่ บ่อนเซาะทำให้แตกจาก เจนเก่าวงปีเก่า แต่หากเข้าใจซึ่งกันและกันว่าปัจจัยแวดล้อมในแต่ละวงปีปัจจัยแวดล้อมในแต่ละเจนนั้น ไม่เหมือนกัน ก็จะทำให้ ฐานความคิดของแต่ละเจนนั้นไม่เหมือนกัน จึงสามารถที่จะทำความเข้าใจและยอมรับซึ่งกันและกันได้อยู่ร่วมกันได้อย่างนั้นแหละ วงปีแต่ละวงปีจะเหนียวแน่นเกาะกันเป็นเนื้อเดียวกันและจะเป็นต้นไม้ยืนต้น ที่ไม่ถูกบ่อนเซาะถูกทำลาย กลายเป็นว่าล้มหายตายจากไปง่ายๆเหมือนไม้เลื้อย แม้คนในวงปีเดียวกันคนในเจนเดียวกัน เกิด เติบโตมา ด้วยปัจจัยแวดล้อมที่ต่างกันหรือที่เราเรียกว่าเบ้าหลอมที่แตกต่างกัน ก็ยังทำให้ความคิดเห็นไม่เหมือนกันที่เรียกว่านานาจิตตัง สัมหาอะไร คนยุคก่อนหรือวงปีก่อนกับคนยุคปัจจุบันหรือเจนปัจจุบันนั้นปัจจัยแวดล้อมแตกต่างกันแน่นอน ความเป็นนานาจิตตังจึงแตกต่างกันแน่ การจะคงความเป็นชาติประเทศเป็นรัฐ หรือจะคงความเป็นไม้ยืนต้นได้นั้นทุกวงปีต้องทำความเข้าใจซึ่งกันและกันแล้วจับกันอย่างเหนียวแน่นเป็นเนื้อเดียวกันไม่แตกต่างกัน ไม้ยืนต้นดังที่กล่าวมาแล้วว่า ในแต่ละวงปีมีปัจจัยแวดล้อมไม่เหมือนกัน จึงมีความแตกต่างกันหลายประการ เช่นสีของแต่ละวงปี ไม้ยืนต้นก็สามารถที่จะอยู่แนบแน่นเป็นเนื้อเดียวกัน รักษาความเป็นไม้ยืนต้นได้ เพราะฉะนั้นเราเป็นคน มีเซลล์ มีปัญญา มีสมอง ก็ขอฝากไว้ว่า อย่าให้จิตสำนึกนั้นแพ้ไม้ยืนต้น ฝากไว้นะครับ ทุกท่านทุกคน บ๊ายบาย โอกาสหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ